โอ้ ก็ค่ะเป็น แล้วก็พี่ๆในหัว ร้อยเก้าสิบ ณนิฐากล้าหาญค่ะณนิฐากล้าหาญ
ที่โรงเรียนสอบในส่วนของห้องเรียนพิเศษนะครับ ผมก็เลยได้ได้อยู่ดูแลน้องๆนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวผมอำนาจชินศรีครับ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการของพนมไพรวิทยาคารนะครับ เอ่อเห็นน้องมาเมื่อวานนี้แล้วแหละนะครับ ท่านอาจารย์พัชรีวรรณโคศรเนาะนะครับ ที่มาเมื่อวานก็ได้ต้อนรับไปรอบหนึ่งละ เห็นวันนี้คณะด้วยความเป็นห่วงว่างั้นว่าอยากมาเห็นที่พนมไพรวิทยาคารว่าเหมือนกับที่นครราชสีมาไหมนะครับ ก็อุ่นใจนะครับ หนึ่งน้องเขาได้กลับบ้านนะครับ มาที่ร้อยเอ็ด สองก็เป็นโรงเรียนที่ที่ที่น่าอยู่พอสมควรนะครับ ในความเป็นพี่เป็นน้องอย่างคณิตศาสตร์นะครับ น้องย้ายมารอบนี้ได้คณิตศาสตร์มาทั้งหมดสามท่านนะครับ ย้ายมาสองแล้วก็ขอสอบกรณีพิเศษอีกหนึ่งก็ทั้งหมดสิบหกคนนะครับ ของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ก็คงไม่ไม่ไม่ได้แบกคาบสอนนะอาจารย์พัชรีวรรณนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ครับ พนมไพรวิทยาคารเป็นโรงเรียนประจำอำเภอที่น่าจะเกือบไกลที่สุดของสพมรนะครับ เพราะว่าของเรานี่ติดยโสธรมีแม่น้ำชีกั้นนะครับ เพราะนั้นเราจะห่างจากยโสธรนี่ประมาณสิบเจ็ดโล แต่ว่าห่างจากร้อยเอ็ดนี่ประมาณหกสิบโลนะครับ เพราะนั้นพื้นที่ของพวกเราที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นเด็กเด็กค่อนข้างที่จะมีทางเลือกกับโรงเรียนประจำจังหวัดของยโสธรวิทยาคมนะครับ เราก็จะมีเด็กส่วนหนึ่งที่มาจากต่างอำเภอที่อยู่ข้างเคียง ไม่ว่าจะเป็นทางหนองฮีโพนทราย ทางยโสธรก็จะเป็นของมหาชนะชัย ก็ส่วนหนึ่งก็จะมานี่นะครับ อาสามารถนักเรียนจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นๆ อาจจะไม่เท่ากับโนนสูงศรีธานีเนาะ แต่ว่าก็ก็น่าน่าจะพัฒนาได้กับเด็กในส่วนหนึ่ง เพราะว่าก็เป็นอำเภอที่ที่ที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการศึกษานะครับ ที่ที่เล่าเนี้ยนะอาจารย์พัชรีวรรณอยากให้คณะพี่น้องเราได้ได้อุ่นใจนะครับ ว่าย้ายมาคงคงจะไม่ลำบากนะครับ ก็อยู่เป็นพี่เป็นน้องครับ รอบนี้พนมไพรวิทยาคารได้บุคลากรใหม่ สิบเอ็ด คน รอบเดียวกันกับท่านอาจารย์พัชรีวรรณเนี่ยนะครับ ก็ก็ย้ายกลับสตรีศึกษากับเสลภูมิไปสองท่าน ก็ก็ได้กำไรอยู่ครับ <laughs> ได้กำไรอยู่เก้าท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะ เห็นแจ้งว่า คงคงไม่ต้องพิธีการมาก จะไปทานข้าวที่ร้อยเอ็ด
ค่ะ
นะครับ ก็ยังไงก็อุ่นใจครับ อุ่นใจได้ว่าพัชรีวรรณอาจารย์พัชรีวรรณมานะครับ ผมก็รอให้มาช่วยในส่วนของการพัฒนาการศึกษานะครับ ในพนมไพรวิทยาคารก็ยังอีกอีกไกลพอสมควรนะครับ ที่จะถึงโรงเรียนอันดับต้นๆของสพมร้อยเอ็ดนะครับ แต่แต่ก็ไม่อันดับเราก็อยู่ไม่ไกลนะอาจารย์พัชรีวรรณก็ก็พอสมน้ำสมเนื้อกับโรงเรียนประจำจังหวัดอยู่นะครับ มีอาจารย์มาเติมเต็มในส่วนของวิชาที่สำคัญสำคัญแบบนี้ก็อุ่นใจนะครับ พอดีทางพนมไพรวิทยาคารมีบุคลากรอยู่แค่สองท่าน <laughs> วันนี้ที่มาร่วมต้อนรับ ขออนุญาตแนะนำนะครับ หัวหน้ากลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะครับ คุณครูพรพนาสำราญรื่นนะครับ ก็ก็มีสองท่านส่วนหนึ่งก็จะคุมสอบที่ที่อาคารห้านะครับ ก็คงจะต้อนรับเท่านี้เนาะอ่ะปุ๊กเอาต่อซะหน่อย
ค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะ ต้องขอโทษทางโรงเรียนโนนสูงด้วยนะคะ ที่วันนี้การต้อนรับอาจจะฉุกละหุกหน่อยนะคะ แต่ก็ได้ประสานกับน้องพัชรีวรรณไว้แล้วนะคะ ว่าเนื่องด้วยวันนี้ท่านฝ่ายบริหารหลายท่านและคณะครูอีกส่วนหนึ่งท่านไปราชการที่จังหวัดนครพนมนะคะ วันนี้ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่มาทำงานที่ห้องเรียนพิเศษนะคะ กับท่านรองผู้อำนวยการอำนาจชินศรีรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ วันนี้ท่านอยู่ให้กำลังใจกับคณะบุคลากรที่ทำงานโครงการห้องเรียนพิเศษนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสดีที่ได้มีโอกาสได้รับคุณครูพัชรีวรรณนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ต้อนรับคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์จากโรงเรียนโนนสูงนะคะ ก็รู้สึกยินดีนะคะ แล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้บุคลากรมาเพิ่มในกลุ่มสาระของเรานะคะ ก็เห็นน้องบอกว่าวันนี้จะจะรีบหน่อยนะคะ จะไปทานข้าวเที่ยงอยู่ที่ร้อยเอ็ด ก็คงไม่มีอะไรมากนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ และดีใจมาก ก็อยากจะบอกคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ทุกท่านว่าที่นี่เราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง ให้ความสบายใจได้ว่าน้องเอเนาะจะอยู่น่าจะร่วมงานด้วยกันได้อย่างมีความสุขไม่แพ้กับอยู่ที่โนนสูงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อาจารย์พัชรีวรรณกล่าวอะไรกับพี่น้องสักหน่อยขอส่ง
ค่ะ เรียนท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนพนมไพรวิทยาคารนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆน้องๆจากโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะคะ วันนี้ก็ความรู้สึกก็พูดไปหมดแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็คือพูดไม่ออกว่าดีใจมากนะคะ ที่พี่ๆนั่งรถมา